สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ ความแตกต่างระหว่างบีทตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ก็สังเกตกันนะครับ เห็นได้ชัด คือพวกแฟริ่งนะครับ ก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ คือเขาจะออกแบบมาให้ตัวใหม่เนี่ย มันมีดูท้ายนะครับ มันจะแหลมแล้วก็หน้าจะเฉี่ยวขึ้นนะครับ แต่พวกด้านที่เป็นเขาเรียกอะไรอกไก่นะหรือคางหมูก็จะเหมือนกันนะ ผมว่าแทบจะเหมือนตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ คือด้านหน้าแต่สีตัวเก่านี่ผมว่าก็สวยอยู่นะ คืออันนี้เป็นชุดสีเทียม แต่ผมว่าถ้าเป็นของเดิมเนี่ย ผมว่าก็น่าจะสีสดเนาะ แต่อันนี้อ่ะนี่คือเดิมแท้ๆเลยนะครับ คือแฟริ่งที่ของแท้ติดรถเลยดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะออกเหมือนอะไรอ่ะ เหมือน FX มั้งเนาะ FX มีใครเคยได้ยินไหมฮะ มันคือ Honda เป็นน่าจะเป็นตระกูล NSR นะครับFX 150เนาะคือหน้าเขาจะแหลม เป็นตัวหายากมากนะครับ เนี่ยตัวนี้กับพวก FX จะเหมือนกันหายาก ผมไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ฮิตนะ มันสวย หรือว่าจะไปสู้ L ไม่ได้นะครับ ส่วนตัวเก่าเนี่ยก็ค่อนข้างหายากนะครับ คือรถที่เป็นของเดิมอะหายากมากนะครับ แต่รถที่เก็บงานก็ยังเห็นกันอยู่ยังเยอะนะครับ นี่ไมล์วัดรอบนะครับที่แตกต่าง เห็นไหมฮะ จะแตกต่างกันนะครับ ก็คือ ของนิวเนี่ยจะมีไฟบอกเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์ว่างแล้วก็ไฟเลี้ยว แต่ของตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน แล้วก็อะไรอ่ะ ไฟท้ายไฟท้ายเนาะ ไฟท้ายตัวเก่าเนี่ยจะเหมือน NSR เลยนะครับ ตัวเก่าอ่ะ คล้ายๆกับ N ตัวแรก ส่วนตัวนี้จะเป็นเนี่ยจะแหลมๆแบบเนี้ย เห็นไหมฮะ จะแหลมเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนของรุ่นไหน ไม่แน่ใจนะครับ โครงนี่ผมว่าเหมือนตัวเดียวกันเลยนะคล้ายคลึงกันมาก คือ ผมว่านะโรงงานอ่ะเขาก็ต้องผลิต เขาก็เอาของดั้งเดิมที่มันอยู่ในลายผลิตอ่ะเอามาทำอยู่แล้วเพราะว่าถ้าทำใหม่ก็คงจะสิ้นเปลืองนะครับเนาะ ดูตัวเครื่องเหมือนกันเลยนะครับ แต่พวกระบบคาบูไม่เหมือนกัน พวก ระบบคาบูนะครับไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะว่า ตัวนิวแรงม้าเยอะกว่า นะครับ กล่องผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเหมือนกันไหม กล่องผมไม่เคยแกะดูสักทีเลยนะครับไม่เคยเทียบ เอาอ๋อโอเคถังไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขยับไปใกล้ให้ดู